บนโซเชียลมีการแชร์แนะนำให้กินอาหารบางชนิดที่ช่วยต้านการอักเสบลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมได้ มีตั้งแต่ปลาทะเล ผลไม้ ของหมักดอง และชาเขียว หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำสาขาศัลยศาสตร์เต้านม และต่อมไร้ท่อ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่เขาแชร์แนะนำอาหารบางชนิด ช่วยต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมได้นี่จริงไหมครับ
มีทั้งส่วนที่มีข้อมูลสนับสนุนทางวิชาการกับมีทั้งส่วนที่ไม่มีข้อมูล เพราะฉะนั้นก็มีทั้งส่วนที่จริงและไม่จริงครับ
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อแรก ถั่วอัลมอนด์ ถั่วลิสง
การลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมนี่คงยังไม่มีข้อมูลสนับสนุน แต่ธัญพืชที่พูดไปเนี่ย เช่นถั่ว ถั่วลิสงพวกนี้ครับ อัลมอนด์เนี่ย อันนี้เป็นธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนี่สามารถทานได้
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อที่สอง ปลาทะเล เช่น ปลาซาดีน ปลาทูน่า และปลาแซลมอน จริงไหมครับ
อันนี้มีข้อมูลทางการแพทย์ว่าการกินเช่นปลาแซลมอนเนี่ยที่เราบอกว่ามีโอเมก้าทรีนะครับพวกนี้เป็นไขมันดี ไขมันดีเนี่ยถ้าเรากินแล้วก็เราไม่มีภาวะที่ดัชนีมวลกายสูง อันนี้มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่ากลไกที่จะไปบอกว่าลดการเกิดมะเร็งเต้านมนี่ข้อมูลยังไม่มากพอ
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์ข้อที่สาม ผลไม้ เช่นส้ม เบอร์รี่ แอปเปิล
ผลไม้ที่เป็นส้มเบอร์รี่แอปเปิลพวกนี้เป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลที่จะไปบอกว่าการกินผลไม้เหล่านี้ในปริมาณที่เยอะจะช่วยทำให้ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อที่สี่ คือ มะเขือเทศ ผักโขม เห็ด ขมิ้น
อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีวิตามินมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน แต่ว่าในแง่ของการลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนี่ยังไม่มีข้อสนับสนุนทางวิชาการครับ
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อที่ห้า ไขมันดี น้ำมันมะกอก ดาร์กช็อกโกแลต จริงไหมครับ
อันนี้ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนในการเพิ่มไขมันดี แต่ว่าถ้าเราร่วมกับเราดูแลตัวเองไม่ให้อ้วนไม่มีดัชนีมวลกายสูง อันนี้จะลดการเกิดของมะเร็งหลายๆชนิด แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลที่จะบอกว่าการกินไขมันดีตลอดเวลาจะไปลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม อันนี้ข้อมูลยังต้องรอการสนับสนุน
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อที่หก คือ ของหมักดอง แตงกวาดอง กิมจิ ถั่วหมัก จริงเหรอครับ
อันนี้ยังไม่มีข้อมูลสนับสนุนทางวิชาการ
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อที่เจ็ด ธัญพืชไม่ขัดสีและข้าวกล้อง
ในกลุ่มธัญพืชไม่ขัดสีข้าวกล้องนี่อันนี้จะทำให้การดูดซึมของน้ำตาลช้า แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีกากใยแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะมีข้อมูลไปบอกว่าการกินแบบนี้เป็นประจำกินปริมาณเยอะๆจะลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม
อาหารที่กินแล้วลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมที่เขาแชร์กันข้อสุดท้ายข้อที่ แปด คือชาเขียว
ในส่วนของชาเขียวเนี่ยก็จะมีข้อมูลบางอย่างณปัจจุบันที่ออกมาบอกว่าเออมีสารที่อาจจะมีการต้านอนุมูลอิสระนะครับแต่ว่าในแง่ของมะเร็งเต้านมเนี่ยยังไม่มีข้อมูลสนับสนุน
จริงๆมีอาหารหรือวิธีการลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดมะเร็งเต้านมได้ไหมครับ
ปกติเนี่ยคือเราคงไม่สามารถที่จะลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้นะครับ ปกติเราก็คงต้องดำเนินชีวิตตามปกติแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนที่เรารู้สาเหตุเช่นเราสงสัยว่าเราอาจจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วอันนี้เราควรจะไปปรึกษาแพทย์ให้เร็วส่วนในอันอื่นเราก็พอจะรู้ปัจจัยเสี่ยงคือปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวกับการที่เรามีระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนมากขึ้นหรือสัมผัสกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ยาวนานแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่ากลุ่มที่มีภาวะเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมทั้งหมดไม่ใช่นะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์แนะนำให้กินอาหารบางชนิดช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมได้นี่เป็นยังไงครับ
อันนี้ก็ยังไม่ควรแชร์ต่อครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยยังต้องรอการศึกษาทางด้านวิชาการเพื่อจะสนับสนุนว่ามันมีประโยชน์จริงหรือไม่นะครับ
อาหารห้าหมู่คือพื้นฐานของสุขภาพที่ดีควรเลือกกินให้เหมาะสมและคำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับด้วยนะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ เราต้องชัวร์แล้วจึงแชร์ เช็คให้แน่ก่อนแชร์เพื่อความชัวร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม